คลิปนี้ก็มาแนะนำเช่นเคยสำหรับคนใช้งาน Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch Series สามนะครับรุ่นอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ สิ่งที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือในส่วนของการแคปหน้าจอของหน้าจอ Apple Watch นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายนะครับ หลายคนก็อาจจะต้องการที่จะเก็บในส่วนของแอปหรือว่าข้อมูลต่างๆ แต่ว่าเราจะเก็บหน้าจอหลักตัวนี้ให้ดูนะครับ โดยใช้ปุ่ม Digital Crown แล้วก็ปุ่มด้านข้างตัวนี้นะครับ ปุ่ม power นะครับ กดพร้อมกันนะครับ นะครับ รูปก็จะเซฟรูปแล้วก็รูปก็จะไปอยู่ในส่วนของ iPhone ของเราที่เชื่อมต่อกับตัว Apple Watch นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ น่าใช้งานสำหรับคนที่ต้องการเก็บข้อมูลต่างๆ เราจะเก็บตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราคิดเลขคิดราคานะครับ นะครับ เราคิดราคาเพื่อจะให้คนอื่นดูราคานะครับ เราเก็บส่งได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ก็ถือว่าสะดวกในการใช้งานสำหรับใครที่ต้องการใช้งานในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับ ใช้สองปุ่มนะครับ ปุ่ม power แล้วก็ Digital Crown นะครับ กดพร้อมกันนะครับ เราก็จะได้รูปภาพที่เราแคปจากหน้าจอนะครับ หรือว่าบางคนต้องการแคปอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นบางคนอาจวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอา iPhone ขึ้นมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ เราแคปหน้าจอไปเลยนะครับ รูปเข้าไปอยู่ใน iPhone ของเราแล้วก็ส่งให้คนอื่นดูหรือว่าเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูล หรือว่าทำเป็นกราฟิกรูปภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานและก็สะดวกดีมากๆนะครับ